สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีอิสานบ้านนา ขาวๆบ่แมนควันไฟเด้อค่ะพี่น้อง หมอก หนาวบ่ เย็นซื่อๆแม่นแหละเนาะใส่เสื้อแขนยาว เดี๋ยวสาวเจ้ยสิเก็บตกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ หมอก อ๊าด คิดฮอดตอนไปเชียงใหม่เลยค่ะพี่น้อง ไปเห็นหมอกเทื่อหนึ่ง อู้ยเบิ่ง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 พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงแผ่แว่มาทางเฮือนยายเถียน บรรยากาศยามเช้าๆ ป๊าดหมอกหนาคักพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย แนมบ่เห็นอีหยังเลย เห็นอยู่ไกลๆ ไกลๆแนมบ่เห็นเลย หมอกหนาแห้ง ต้นเขา ฝนตก ฝนลิ่น ต้นเขาล่ม ทางเสาก็เป็นน้ำหมอก เบิ่งในกรมอุตุมื้อนี้มีฝนจักสิมีบ่มี แต่ว่าถ้าเจอก็สิไปหาเห็ด เบิ่งติล่ะ โอ้ย เบิ่งบ่อง ไปขุดกระปู ปาด เย็นเย็นเย็นดัง นี่เป็นล่ะพี่น้อง จักหนาวบ่หนาวจักเย็นบ่เย็นเด้อค่ะพี่น้องยังเศร้าเจย <laughs> ยังบ่ทันได้อาบน้ำ เก็บตกบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สดชื่น จิบกาแฟนั่นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเถียงนา วิมาน น้อยๆใหญ่ๆของเพิ่น โอ้ยเป็นตานั่งจิบกาแฟ นั่งกินสม แม่นบ่เห็น ทัศนวิสัย แม่นบ่เอิ่นถือบ่พี่น้อง ต้าน ต้าน ปกติหางเลยเนาะมึงไป เก็บโต๊ะให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า หมอกหลายแห้งมื้อนี้ หลายกว่าซุมื้อ ดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน รวมทั้งทีมงานสาวเจยนำแหละ บอกแกของนำ ใส่ละตาโดย ตาโดยเฮ็ดหยัง ตาโดยเฮ็ดหยัง บอกน้องว่ากิ๊กโอ้ขัวบ่พี่ไข่แน่ละติ
ฮะ
ไข่แน่ยัง
เออมาใครหนีมา
ไข่แน่แต่ไปไกลบ่ได้ อยู่แต่ในเหือน มื้อนี้ใส่บาตรได้ชั่วมื้อใส่บาตรบ่ได้ อืมไผก็บ่เปิดจะเป็นประหยัดสั่งแล้วจังเห็นหุง
อุ้ยมันแจ้งแล้วเลยบ่เปิด
จะสิครัวบ่พี่เฮ็ดหยัง
ถ้าบ่พริก บ่พริกตับหวาน
ตามกี้กับป้าหน่อย
อืมถ้าพริกกับปลาเดี๋ยวคิดว่าคือคือเสียบเสียบของอือหรือเหมือนเลยไปหลังว่าพริก
อือนั่นแหละบอกแล้วบ่เชื่อ
พอพริกเย็นพริกเขาสียาแล้วเขาให้ล้าง
เออข่อยว่าบอกพี่หัวหอมเวลาสิกินเขาให้ล้างตัว
อืมเถื่อ
ร่างกายมันน่ะนี่
เถื่อเถื่อบ่ล่ะ
บ่คือเก่าแต่กี้มันแข็งแรงอยู่
เฮ้ยเมื่อวานกินไปแล้วนอนโอ้ยท้องอืดอึกอักอึกอัก
ท้อง ระบบท้องมันบ่ค่อยดีคือเก่า
อึกอักอึกอักอยู่หึว่า
อืม
สิขี่ก็บ่ขี่ไปขี่ก็บ่ขี่
นะ
สิตดก็บ่ตด
นะ คือบ่กินแม่งอันนั้น
โอ้ยคนหัวจังว่าฮะ
คือบ่กินไอ้อิหยังเกาะ อิหยังเกาะหวานอิหยังเกาะที่ข่อยเอามาให้อิหยังเกาะ
โอ้ยตัวนั้นนะ
อย่าบอกนะว่าเอาไปลงขี้ดินแล้ว
บ่ท่านได้ลงอยู่มันเลยจับหัวสองหัวบ่
อิหยังเนาะโอ้ย เจ้าเจยคือบ่พอแม่งอิหยังเกาะข้อยก็หลง แม่งหยังเกาะตาโดย
โอ้ยหูคือกันแหละมันเป็นหัวเป็นหัวมันคือต้นยางดอกต้น
เดี๋ยวคิดก่อน
บ่เคยกิน
ยายโอ้เราเอาอิหยังคอกโคลี
อ๋อดูสิ
กับหน่อใหม่มาให้
เอามาแก้วเห็นคนปะทู
ค่ะขอบคุณค่ะ ในเฮือนกำลังย่างก็รู้นะเวียเฮ็ดกับข้าวคิดออกแล้วแกนตะวันค่ะพี่น้อง พี่สาวใจดีเพิ่นส่งมาให้ เพิ่นสั่งจากเยอรมันสั่งอยู่ประเทศไทย ส่งมาให้เพิ่นหูบ้องมัน นี่สาวเจ้ยก็แบ่งให้ตาโดย กินละโต๊ดดีค่ะพี่น้อง แก่นตะวัน แก่เบาหวานนำ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ